นี้เราก็อยู่กับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาพบกับเจ้า HONDA CITY ปี 2012 นะครับ มาแล้วนะครับคันนี้นะครับ รถบ้านแท้ 100%เกียร์ manual นะครับคันนี้มาแล้วนะครับ ท่านใดตามหาอยู่นะครับคันนี้ สีก็เดิมๆเลยนะครับ แต่โรงงานแบบนี้เลยทีเดียว มีสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูคอนโซลภายในกัน
คอนโซลภายในสวยๆ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นมาพร้อมกับเกียร์แมนนวล
นี่มาพร้อมกับเบาะผ้าสีเทากันแบบนี้เลยนะครับ สะอาดสะอาดเอี่ยมไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น แล้วกับเจ้าราคาตัวรถ HONDA CITY 1.5V ปี 2012 คันนี้นะครับเกียร์ manual ด้วยนะครับท่านใดตามหาอยู่นะครับ ราคาเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเดือนละ 4,000 นิดๆเท่านั้นนะครับผ่อนพอๆกับมอไซค์กันเลยทีเดียวนะครับ กับรถยนต์สวยๆแจ่มๆ